ได้มีโอกาสไปดูใน YouTube ค่ะ เป็นบทสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ ท่านพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างคนประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คือสิ่งที่แตกต่างกันคือการที่มีนิสัยต่างกันค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะมีนิสัยและมีวินัยในการใช้ชีวิตประจำวันนะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยวันนี้เขาต้องทำอะไรบ้าง แล้วกี่โมงถึงกี่โมงต้องทำอะไร อย่างเช่นท่านอาจารย์ชัชชาติ ท่านตื่นมาตี 3วิ่งตอนเช้านะคะ ทุกๆวันวิ่งวันละ 10 กิโลนะ ซึ่งเขาทำได้ยังไงทำมาเป็นกิจวัตรประจำวัน คือเขาทำทุกวันแล้วมันก็กลายเป็นนิสัยส่วนตัวเขา แล้วมันก็จะเป็นการไปสู่เป้าหมายของเขา เพราะว่าเป้าหมายของเขาคือเขาจะต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะ ต่างกันกับคนที่ขี้เกียจนะคะ คนที่ใช้ชีวิตประจำวันโดยที่ไร้สาระไปวันๆเล่นมือถือ เล่น Facebook เล่น LINE นินทาชาวบ้านเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ใช้ชีวิตแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อที่จะไปหาเป้าหมายหรือความสำเร็จได้ในชีวิตนั่นเองเนาะ ก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คิดว่าดีและมีประโยชน์ค่ะ